ตอนเดินก็เต็มระบบ เออ ไม่เปลี่ยนเลย
อ่า
โคตรสนิทดิ่งเลย
พอดีเลยใช่ไหม
โอ้โหแบบก็ตอนแรกทำทำสูงกว่านี้
ครับครับ
อย่างนี้นะ
อ่า
ไม่ได้ไปลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ครับ
ก็ไม่ได้
ครับ
จะได้แค่นี้
ได้ได้ครับ
ก็
ได้เลยครับ นี่มาดูนี่ผลงานสวยๆมาดู มาดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเอาเอาลงในกลุ่มมิล่าหน่อยฮะ มาดูสวยเต็ม เต็มระบบนี่ ไง เออ เดี๋ยวนะโอ้ยดอกขนาดนี้สนั่นแน่เลยสะเทือนนะ
ดอกพอดอกขนาดนี้ถึงจะ ไม่ได้ผมไม่ได้ถ่ายรูปอันนี้ไว้เนาะตู้
<laughs> เออ เออ
ตู้มันไม่เหมือนอย่างนี้นะไม่เหมือนอย่างที่เห็นนะพี่
ครับครับ
ด้านหลัง
มันเหมือนเป็นสูตรเลยใช่ไหมเป็นแบบกันไปกันมาเลยเลย
เออแล้วไอ้ในห้องชั้น
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรปริมาตรหรืออะไรเขาเรียก
ใช่มันไม่ได้
ไม่ได้นะ
ในห้องตรงนี้เป็นร่องอยู่อย่างนี้นะผมก็ทำตู้ยื่นเข้าไปให้นะ
อ่า เข้าไปข้างในไหมฮะ
เข้าดิเข้า
อ๋อต้องต้องตีล็อกเข้าไปอีกข้างในอีกอ๋อ
ใช่มันเป็นขั้นบันไดเลยเข้าไป
ไม่ใช่ว่าแปะอยู่แค่นี้นะโอเคโอเคครับโอเค
ไม่ใช่ ชนสนิทดิ่งเลยอ่ะคือ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
ได้ได้แค่แบบ เดี๋ยว
อ่าครับ
เครื่องเสียงต้องใส่กุญแจแก้เครื่องเสียง
เข้าเข้า เอ ซี เหรอครับหรือว่า
นี่สิ รู้รู้เดี๋ยวใช้เครื่อง ตอนตอนเปิดเครื่องเสียงนี้
ครับผม
เราจะ
อ่าถ้ามาถ่ายใกล้กันที่เราจะสอนตอนเปิดเราจะเรียนจากเมื่อกี้เรา
ฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นแหละ
อ่า
ใช้สวิตช์ตัวริม ริมขวา
ครับผม
เปิดเครื่องเสียง ตัวตัวในเป็นเปิดไฟ
ครับผม
เราเปิด
อ๋อคือเราเปิดเครื่องเสียงไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็น
อ๋อโอเคครับ
เราเราเปิดเปิดเครื่องเสียง
ครับผม
รอประมาณ สามสิบวิ
อ่าสามสิบวิ
ตัวตัวเครื่องมันเป็นที่ตัวเครื่องคือตัวเครื่องจะเซตระบบและตรวจสอบ อ่ามีช็อตมีอะไรไหม
ครับครับ
มันอาจจะสั่งงานอะไรไม่ได้ตอนนี้มันจะตรวจสอบอยู่สามสิบวิถ้ามันถ้ามันปกติมันจะปล่อยเสียงออกให้เรา
ครับผม อ่าครับ
แล้วเราก็สั่งงานได้
อันนี้คือมันเป็นระบบของฟอนต์มันใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่ใช่เป็นระบบ มาแล้ว อันนี้ผมน่าจะเปิด ยู เอส บี เอาเลย อ่าเรื่องนี้
ไปขี่เครื่องบินกับพี่ เอาไหม
ส่วนของปรี ส่วนปรีปุ่มแรก ยังเป็นฟังก์ชันเสริมอยู่เบาลงมาสุดมันสามารถเพิ่ม
ครับ
power ได้อีก
ครับ
เราเบาลงสุดก่อน สวิตช์ตัวนี้ เผื่อไปโดน
อ่าเสียงหาอ่า
ต้องเสียงหายกดไว้ตัวที่สามเร่งเบาเสียงกลาง ตัวที่สี่เร่งเบาเบส
โอเค
เฮ้ยตัวที่สามตัวที่สาม อ่า
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
ตัวที่สี่เบสนุ่มเบสแข็ง
เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า
ส่วนที่เหลือตั้งแต่ห้าสิบเฮิร์ตซ์
ได้ยากเย็น
เป็นอี คิว ของ
เห็นสาวสาว
ของเสียงกลางแหลม
ตรงตรงนั้นให้เฮียตั้งไว้เลยดีกว่าครับเพราะว่าคงไม่จะไม่มียุ่งกับมันนะ
เผื่อเผื่อไว้
อ๋อได้ครับอ๋อคือปรับปรับไอ้
อ่าสมมุติ
ยากมันเห็น
ย่านความถี่มันใช่ไหม
สมมุติ
ยากเย็นกว่าขับ
อ่าตัวนี้ทำงานเสียงไหนลองปรับดู
อ๋อครับผม
อันนี้ทำงานเสียงนี้กลาง
ครับ ครับ
มองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น
ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ย เบาลงไปสุดเลย เบาลงไปสุดเลยไม่ได้ใช้มัน
ลูกทัพอากาศขาดรัก
อ๋อโอเคครับ
ส่วนรองลงมาก็ขึ้นมาหน่อยได้มันจะชัดปรับยังไงก็ได้ให้เปิดแล้ว
ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม
เสียงชัดไม่พร่าไม่เพี้ยน
กลางชัดอะไรไว้ก่อนเลยใช่ไหมตั้งแต่
ใช่พวกอันนี้ปรับไงก็ได้ตามใจเรา เวลาเร่งเร่งเสียงนะเร่งสักประมาณสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงอะฮะ
เต็มที่แล้วพออย่าให้ถึงเที่ยง
ครับผม
เพราะว่าเร่งเยอะ มาเร่งตัวนี้ดันดีกว่าเสียงดีกว่า
โอเค อ่าเดี๋ยวเฮียลองลองตั้งให้ผมอ่ะเดี๋ยวฟังหน่อย
ประมาณสิบเอ็ดโมง
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองเฝ้าแต่ละมองมองมองจนลับตา เสียงรถด่วนเปิดวูดก้องกลางพนาคล้ายเธอเตือนว่าอย่าร้างลาไปไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง ก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้ ฉันยิ่งเศร้า เงียบเหงาวิเวกหัวใจ ก้มหน้าร้องไห้บนรถไฟจนสุดราง
กระจกก็อยู่ข้างบน กระจก
ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราพบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดหูต้องมาครั้งใด ฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจ ที่เขาชุมทอง
ใช้พื้นที่เต็มพื้นที่มากเลย บลูทูธตัวเลือก
อ่าฮะ
มีลูกเล่นจะปรับนะครับไป ลองเล่นดูลูกเล่นเยอะมากตัวเนี้ย
เออ
มันเป็นฟังก์ชัน audio control
ครับ
เยอะเยอะ กรณีกรณีกรณีเราไปโดนปุ่มตรงกลางนะ
ครับ
กดปุ๊บมันจะเร่งเสียงเบาเสียงไม่ได้ปะแต่หมุนนะตัวหนังสือจะเปลี่ยนนะ
ครับครับครับ
กดตัวนี้ลูกศรค้นหากับย้อนกลับ กดปุ๊บแล้วมันจะเร่งได้
อืมได้
กรณีเราโดนปุ่มตรงกลางกดเข้าไปอ่ะมันจะโดน มันจะเป็นเปิดฟังก์ชัน
อ๋อเผื่อไปเจอฟังก์ชันปรับค่ามันใช่ไหมโอเค
ใช่เร่งเสียงเบาเสียงไม่ได้
ครับครับ
เรากดปุ่มนี้ไอ้ตรงเครื่องหมายค้นหากับเครื่องหมายย้อนกลับเนี่ย
ครับครับ
กดทีนึงแล้วมันก็จะกลับมาเร่งเสียงเบาเสียงได้
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวเลือกฟังก์ชันว่าเราจะ ฟัง ยู เอส บี ฟังบลูทูธ
อ๋อเปลี่ยนโหมดมันเลยใช่ไหมโอเคได้ครับ
โหมดโหมดใช่ เพิ่มเพลงก็ ซ้ายขวา มัน control โทรศัพท์ได้ ใส่แม็กเวลไว้
โอเค
ใต้ใต้เนี้ย
ไอที่เฮียบอกว่ารอของอยู่นะใช่ไหม
ใช่เนี่ยลองลองก้มดูจะเห็นว่าไฟนิ่งมากเลยขนาด
อืม
ไม่สตาร์ทเครื่องแบตลูกขนาดนี้
นี่ใต้นี้ใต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 ้ตู้
power power โคคิกนะเกาหลี
ครับ
ฝั่งนี้ status คือได้ของค่อนข้างเนื้อๆหน่อย
อืม ครับครับขอบคุณมากเลย
องเยืองกายพักเธอเรียงรายมาให้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดไปยันราตรีนี่แล้วโซพี่
โหที่ไหนเลย
ถ้าเปิดฟังเพลินๆก็ไอตัวที่สี่เนี่ยนะ
ครับ
บิดซ้ายเบสจะนุ่ม
ครับ
บิดขวาเบสจะแข็ง
อ่า ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ถ้าเปิดถ้าเปิดดังๆแล้วก็บิดขวา
ครับผม
มันจะทำให้รถเรารู้สึกว่าเบสเราจะตึง
ครับ
ทำให้ เหมือนว่ารถเราดังแน่นแต่ถ้าฟังเพราะๆแล้วก็บิดซ้ายเบสนุ่มๆหน่อย
อ่าฮะ เอาแค่นุ่มๆฟังพอ
อ่า ประมาณนั้น
อ่าทีนี้ผมถามผมถามต่อครับแล้วอย่างนี้เราดับเครื่องเล่นเนี่ยเราจะใช้เวลาได้สักวันเนี่ยกล้าใช่ครับ
ได้นานแค่ไหน ตอบไม่ได้ต้องลองสักพักหนึ่งก่อน ต้องลองว่าแต่ได้ไม่นานหรอกเนื่องจากแบตลูกขนาดนี้ไม่น่าจะได้นาน
อืม ครับโอเค
switching สักตัวถ้าจะจะไม่นานนะ
คือเราถ้า switching นี่มันต้องทำยังไงครับอันนี้ตัวดีฮะคือเราต้องมาพ่วงไงให้ไปเสียบไฟบ้านใช่ไหมฮะ
อ่า switching มันแทน ใช่มันแทนเราสตาร์ทเครื่องไง
ครับ
เราเอาไปหนีบแบตแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดได้นาน
อืม
โดยที่แบตไม่หมด
อย่างถ้าผมจะมาซื้อเฮียนี่ต้องตัวเท่าไหร่ครับประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ครับ switching เนี้ยนะฮะ
ชุดนี้สิบสองนิ้วก็สักสองพันหน่อยๆ
สองพันหน่อยๆนะได้ครับไว้
อ่าถ้าสิบนิ้วมันจะอยู่พันกว่าบาท
ครับก็คือเสียบเข้าไฟบ้านได้อะไรได้เลยเล่นได้เลย
ใช่เสียบไฟบ้านแล้วก็หนีบแบตเปิดได้เลย
นี่แบตนี่มันต้องถอดขั้วแบตไหมฮะหรือว่าไม่อ๋อหนีบหนีบใช้พ่วงเลย
ไม่ต้อง ใช่ดู
โอเค
จ้า
โอเค
แปะกาวก่อน
ตอบก่อนแล้วค่อยพัด